วัด ท่าอาจใหม่ อยู่ที่ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะคะ มี สถาปัตยกรรมของพม่า ตั้งแต่ทางเข้าไปเลยค่ะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยค่ะ ถ้าที่ประเทศพม่าเนี่ย เขาสร้างด้วย ไม้นะคะ ทั้งเสาทั้งเอ่อหลังคา อาคารใดๆก็ช่างนะคะ เป็นช่างที่แกะสลักไม้ แต่ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นโลหะแล้วค่ะ สวยงาม มากแล้วก็ ถาวรแข็งแรง ก็เชิญชวนนะคะมาชม เห็นไหมฮะ อาคารต่างๆ การทำเนี่ยก็เป็นช่างพม่าทั้งหมดเลย ก็ เขาสร้างกัน เนี่ยค่ะ อันนั้นก็เจดีย์ชเวดากอง จำลองมาจากชเวดากองนะคะ คนพม่าที่มาทำงานที่มีเชื้อสายพม่าก็จะมาทำบุญ แล้วก็กราบไหว้ชเวเอ่อ เจดีย์ที่นี่แหละค่ะ สวยงามมากตาม สถาปัตยกรรมของพม่าเลย ในอาคารต่างๆก็ จะมี สร้างแบบพม่าทั้งหมดเลย คือแถบนี้นี่ คนมาทำงานเป็นพม่าซะเยอะนะคะศรัทธามาลาก็จะเป็นพวกพม่าเนี่ยแหละค่ะ พอดีเจ้าอาวาสก็ อาจจะมีเชื้อสายก็ได้นะคะเชื้อสายพม่าก็มาสร้างกันไว้ เราคนคนรุ่นหลังก็มาชมได้นะคะ อันนี้ จะเป็น พระมีชื่อของพม่าค่ะ นะคะสวยงาม วิจิตรพิสดาร อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เทพทันใจ มีชื่อมากของพม่า ใครเดือดเนื้อร้อนใจก็มาขอ เทพทันใจ อันถัดไปก็เป็น พระพิฆเนศแกะสลักด้วยไม้ค่ะ สวยงามจริงๆครับ องค์พระพิฆเนศองค์นี้นะคะ ต่อไปก็เป็น พระแก้วมรกต แล้วก็พระพุทธชินราช อันท้ายสุดก็เป็น พระพุทธชินราช และก็ประวัติของเจ้าอาวาสองค์เดิม ที่มีเชื้อสายเป็นพม่า แล้วก็ก่อตั้งเริ่มก่อตั้ง วัดนี้ ขึ้นก่อสร้างเนี่ยนะคะ ก็ สวยงามจริงๆค่ะ มี เขาเรียกอะไรยายก็เรียกไม่ถูกนะคะ แต่ว่า ก็เป็นแบบฉบับของพม่าทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งวัดเลย สวยจริงๆค่ะ ไงก็ เชิญมาชมนะคะ ใครมาแม่สอดแล้ว ก็ เดี๋ยวนี้เขาไปติดตั้งอะไร จี พี เอส กันก็ มาดูได้เลยค่ะ วัดท่าอาจใหม่ สวยงามตระการตา สร้างด้วยถาวรวัตถุนะคะ เป็นโลหะ แน่นหนาถาวรค่ะ เชิญมาชมนะคะ เชิญชวนเลยค่ะ คนที่สนใจสถาปัตยกรรมพม่ามาดูที่วัดท่าอาจใหม่เลยนะคะ